ปรับลดราคาลงมาอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้ Honda City เครื่อง 1.5 ตัว V ได้เป็น CNG แท้จากโรงงานพี่คะราคาโคตรเบาแค่ 259,000 บาทเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์นะคะพี่จัดได้ทุกอาชีพกำลังมองหารถ Honda แล้วชอบ City บอกเลยคันนี้มาครบครบสเกิร์ตให้รอบคันอีกต่างหากสภาพอย่างว้าวนะคะได้เป็นปี 2012 ด้วยพี่ถ้าใครกำลังมองหารถราคาไม่แรงแล้วคุณสมบัติอย่างแจ่มนะคะพี่บอกเลย Honda นะสุดยอดอยู่แล้วนะคะเรื่องรถเรื่องเครื่องอันดับหนึ่งของไทยอยู่แล้วเรื่องเครื่องยนต์พี่ใครกำลังมองหากำลังหารถที่ประหยัดประหยัดแล้วสภาพดีๆผ่อนเบาๆนะคะแล้วนะคะกำลังชอบสีนี้แบรนด์นี้ดูคลิปนี้ให้จบจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A วันนี้จัดมาอีกหนึ่งคันจ้ะจัดไปเลยนะคะจัดสวยๆจัดว้าวๆคันนี้ปรับลดราคาลงมานะคะปรับลดราคาลงมาเพื่อให้ถูกใจคนที่กำลังมองหานะกำลังสรรหาไฟหารถ Honda แล้วชอบ City คันนี้สเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันสภาพอย่างว้าวนะปรับลดลงมาเหลือเพียง 259,000 พี่ค่ะเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวนะผ่อนแค่แบบ3ใบเทา4ใบเทาแค่นั้นเองพี่นะคะไม่ต้องดาวนะไม่ต้องหาเงินมาดาวนะคะเอกสารง่ายออกง่ายนะคะจัดอย่างไวนะคะฟาสเคสรับรถภายในวันได้ขอแค่เอกสารชัดเจนเครดิตดีพี่จัดมานะคะหรือนะคะถ้าพี่บอกว่าอยู่จังหวัดนี้ออกได้ไหมอาชีพนี้ออกได้ไหมบอกได้เลยออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดรถขนาดนี้นะคะพี่ไม่ต้องห่วงเลยได้ปี 2012 ราคาแค่ 200,000 กลางโคตรถูกโคตรคุ้มแล้วก็สภาพดีไม่เคยชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำกรอไม่ไม่มีพี่บอกเลยไม่แท้ 100% เครื่องดีสภาพดีแจ่มแจ่มว้าวว้าวสวยเนียนกริบนะคะสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะพี่ขา ถ้าชอบนะคันนี้นะสเปคเครื่อง 1,500 เลยนะได้ตัว V อีกต่างหากภายในอย่างสวยแต่วันนี้ขอประทานอภัยนะ เปิดรถไม่ได้พอดีมาถ่ายค่ำไปนิดนึงแต่เพิ่งจะปรับลดราคาก็เลยขอมารีวิวนะคะให้พี่ๆ FC ได้จับได้จองกันก่อนอิ๋วจะให้ดูได้แค่สภาพภายนอกเดี๋ยวอิ๋ว ให้ดูอีกคลิปนะคะ EP ถัดไปนะ EP หน้านะพี่จ๋าจะมาเปิดให้ดูสภาพภายในแต่วันนี้นะรีบจับรีบจองกันให้ไวพี่นะคะแต่ถ้าดูคลิปแล้วชอบแล้วนะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะคะรถรุ่นนี้สเปคนี้นะคะแล้วก็สวยขนาดนี้ฟรีดาวได้แบบนี้พี่จ๋าผ่อนแค่ 3,000 เริ่มต้นนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่นะคะออกได้ทุกอาชีพมีรถสไลด์ส่งให้นะคะถึงหน้าบ้านมีเจ้าหน้าที่วิ่งหาได้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนนะคะอ้าวเดี๋ยวอิ๋วพามาดูนะ พามาดูสภาพก่อนพามาดูสภาพภายนอกพี่ขาดูนะดูไฟตาไฟหน้านะคะพร้อมกับกระจังหน้าโลโก้ Honda นะคะอย่างเดิมอย่างแท้นะคะไม่มีนะรอยละอองรอยไอน้ำไม่มีใดๆทั้งสิ้นคราบเหลืองคราบร้าวคราบแตกลายงาไม่มีนะคะชนหนักพลิกคว่ำมาไม่มีนะคะไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยบอกเลยเช็คได้นะคะคันนี้ CNG แท้ๆจากโรงงานนะคะ CNG มีใบรับประกันมีมอกแท้ๆจากโรงงานนะคะไม่ใช่เอามาติดเองนะคะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะล้อแม็กอลลอยแท้ๆจากโตโยต้าขอโทษทีล้อแม็กอลลอยแท้ๆจาก Honda นะคะพี่หายางยังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะคะไม่มีนะคะ ย้อมแมวแน่นอนนะคะ ไม่มีรถย้อมแมวแน่นอนพี่จ๋าสภาพเดิมๆด้านในนะคะเบ้าโช้คยังเหมือนเดิมนะคะรอยนะคะรอยต่อนะคะระหว่างการชนนะแท้ๆเดิมๆเลยพี่สังเกตดีๆไม่ดุ้งไม่อ้าเลยแนบชิดสนิทกันมากๆนะคะดูเหลี่ยมดูสีดูคมนะคะดูความคมดูเหลี่ยมดูสีของรถนะคะสภาพอย่างสวยอย่างว้าวพี่มาเห็นรถของจริงนะมาเห็นคันจริงนะหนูบอกเลยนะพี่จ๋านี่ พี่ต้องชอบแน่ๆนะคะ ไม่มีคันไหนที่จะสวยขนาดนี้รถดีรถราคาถูกเกรด A แบบนี้มีได้ที่เพชรยนต์เท่านั้นพี่จ๋าเครดิตดีอนุมัติง่ายนะเอกสารง่ายๆออกรถง่ายๆอนุมัติไวๆเพราะเรามีสถาบันนะคะการเงินเรามีสถาบันการเงินนะคะคอยรองรับมากกว่า10สถาบันแถมนะคะบริษัทของเรายังได้รับการไว้ใจจากสถาบันการเงินให้ยอดจัดได้โอเวอร์ถึง 115% บางที่ได้ 120% เลยพี่ขานะคะมีผลต่อการอนุมัติมีผลต่อยอดจัดนะคะฟรีดาวน์ได้ง่ายๆเลยพี่ขานะคะขอแค่อาชีพชัดเจนนะเอกสารชัดเจนนะคะพี่ขาเครดิตดีออกได้พี่จัดไปอิ๋วจัดให้นะคะเรื่องดันเคสนี่พี่ไม่ต้องห่วงนะคะงานเร็วงานไวไว้ใจอิ๋วได้เลยนะคะงานฝากเซ็นก็ไว้ใจอิ๋วได้พี่ไม่ต้องกังวลรถสวยแน่นอนนะคะสนใจแล้วรีบจับรีบจองนะคะจองมาเลยนะคะตามช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้ด้านล่างหรือสายด่วนมาหาอิ๋วเลยนะคะที่ 0987067324 พี่จ๋าจัดมาไวๆเลยนะคะพี่ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานนี่อิ๋วให้ดูรอบคันติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะคะซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่คะนะคะดูรอบคันสภาพอย่างแจ่มอย่างว้าวนะคะล้อแม็กไม่มีรอยเบียดแน่นอนไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแน่นอนนะคะยางยังสวยๆใหม่ๆเราดูแลเราสปาให้ภายนอกภายในเราไม่ทิ้งแน่นอนนะคะเราไม่ทำงานที่แบบว่าทำแบบเอาหน้ารอดเราไม่เอาเราดูแลทุกขั้นตอนทุกสัตว์ทุกส่วนของรถนะคะพี่จ๋า ส่วนนะคะด้านในตัวห้องเครื่องนะบอกเลยรับประกันไม่มียกเครื่องมาแน่นอนนะคะไม่มีเครื่องไม่แท้เครื่องต้องแท้ต้องเดิมเกียร์ต้องเดิมนะพี่จ๋าเกียร์ต้องเดิมแล้วคันนี้บอกเลยไมล์น้อยแค่ 80,000 เท่านั้นเองนะคะใช้น้อยมากๆนะคะบอกเลยใครได้ไปนะอย่างแจ่มอย่างว้าวไม่ผิดหวังแน่นอนนะรถสวยสภาพดีคุณภาพเกรด A ต้องที่เพชรยนต์นะคะบริษัทเราได้รับรางวัลมากมายพี่สามารถดูได้เลยค้นหาได้เลยนะคะดูบริษัทเราได้เลยความไว้วางใจสุดยอดมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะบริษัทเปิดมาแล้วกว่า 24 ปีบนพื้นที่ของตนเองไม่ย้ายหนีไปไหนแน่นอนแล้วยังมีโครงการที่จะขยายสาขาไปอีกพี่คะเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลยรถเรานะเกรด A แน่นอนนะคะทุกๆเรื่องเราใส่ใจนะคุณภาพงานดีงานไวงานคุณภาพต้องให้เพชรยนต์เท่านั้นแล้วต้องให้เซลล์อิ๋วดูแลเท่านั้นนะพี่นะนะคะถ้าเห็นแล้วนะคะชอบแล้วบอกเลยคันนี้มีคันเดียวถ้าไม่หลุดจองมาเราก็ไม่ได้มารีวิวนะนี่ลูกค้าท่านก่อนไม่ผ่านเงื่อนไขไฟแนนซ์นะมีผิดพลาดกันนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นโอกาสอันดีของ FC อยู่นะนะคะถ้าชอบนะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อเข้ามานะคะทักเข้ามานะตามเบอร์ที่ให้ไว้เบอร์ที่ให้ไว้ add ไลน์ได้ด้วยพี่จ๋า add เข้ามาคุยกันดูรายละเอียดได้ถามเงื่อนไขได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะพี่คะไม่ต้องเกรงใจนะคะปรึกษาได้ทุกเรื่องทุกเคสนะเกี่ยวกับเรื่องรถนะบอกนะเกี่ยวกับเรื่องรถการซื้อการขายนะคะพี่คะการดูแลรถนะคะอยู่ปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเต็มใจยินดีบริการนะคะถ้านะคะพี่ๆอยากดูสนใจแล้วรีบจับรีบจองกันให้ไวบอกเลยนะแอบกระซิบก่อนบอกเลย พนักงานของเราพนักงานฝ่ายขายของเรามีมากกว่า 40 ชีวิตนะ ค่อนข้างที่จะขายไวไปไวนะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานอิ๋วรับประกันแน่นอนเครื่องดีเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายด้านในสะอาดแน่นอนเดี๋ยวอิ๋วมาให้ดูอีก EP หน้านะคะหรือถ้าใจร้อนอยากด่วนดูไวนะพี่นะคะติดต่อตามช่องทางที่อิ๋วให้ไว้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนนะคะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยแล้วนะคะถ้าชอบถ้าสนใจนะแล้วอยากดูรถรุ่นใหม่ๆอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อยู่นะแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนกดสั่นกระดิ่งนะกด Subscribe นะเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆในช่องอิ๋วรวมรถมือ2เกรด A ด้วยนะพี่จ๋าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้าสวัสดีค่ะ